โอ้ย เลื่อนรักครับบี บอกเป๋ เป๋สวัสดีครับ เฮ้ยก็มาดิครับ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 โอ้โหโอ้โหเอาของมาใส่ปากข่อยนี่ปฏิบัติเนาะ ใส่ล่ะยังล่ะ โอ้ยหลง แขนไปทางไหน เฮ้ยยังก็ดูดปากสั่น ฮะ ยังนั่น อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับตอนนี้ไม่รู้ว่าชาวช้างนะครับตามหาอะไรนะครับช้างหลุดหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ใส่ล่ะยังล่ะ โอ้ยหลง แขนไปทางไหน เฮ้ย ยังก็ดูดปากสั่น ฮะ ยังนั่น อุ้ยอุ้ย โอ้คุณคล้อง ได้ไป โอ้ย ใส่ โอ้ย ไปไปไหนได้บุญคว้างได้ดัน อะไรไปไปบ่ล่ะ โอ้ย
เฮ้ยอะไรตัวเนี่ย
โอ้ บุญคว้างฟาดของใส่ โอ้ มากาบ้าบ่ล่ะ
มันต้องมา
ไป โอ้โอ้ เออ ไปไปไปเฮ้ย ไปเฮ้ย ไปไปเฮ้ย ไปเฮ้ย ไป เฮ้ย
เล่น มานี่เร็ว มาทางนี้
ไปเฮ้ย ไป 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 เฮ้ยเฮ้ย เรียกว่าไปเหรอ จับแบกไปเลยมันก็จอยเถอะ
จ้อยวะลูกมัน
ลูกมันบ่เฮ้ย โอ้สนเจ้าเด้อ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันบ่ไป
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะไปละไปโอ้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 
มามานี่ ตามมาใส่กันเลย หลังนู้น นี่ไปทางนี้หลังนู้นเลยมอไซค์อ่ะ มันตะพลิกนะ ดีไหม ต้องต้องคุณหนึ่งต้องรอบเลยนี่
เฮ้ยเออปันสั่งเลยบาดนี่เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ว่า ควาญช้างก็ตามหาอะไรผมว่าแต่ช้างหลุดมานะครับ ดีนะบุญคองไม่ <coughs> ดีนะบุญคองไม่คว้างของใส่เมื่อกี้หลุดมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ อะไร อุ้ยอุ้ยเฮีย เป็นอะไรเหรออุ้ยอุ้ย พ่อยอมไป เว้ย เดี๋ยวไปไล่วัวช่วยก่อนเออ มันคือว่าไปหายเฮ้ยไป ไปไป ไปเฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย อยากก็เลี้ยงสร้างตัวนี้เฮ้ย ไป
จมูกเลยมั้ง
ไปเฮ้ย ไป ไปเฮ้ย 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 อุ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ติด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  เฮ้ยเนาะ ส้นเลยเลย แสบฟาดเปียงไป เฮ้ย ไประวังเดี๋ยวต่ำดิ
เตะด่าเยอะ
เฮ้ย
ดีได้
ติดตัวเฮ้ยมันก็ไปให้อุ้ยจุ๊โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป ไปไป
มันลำมันลงมานี่แหละปลูกแบกไปนี่แหละ
ผูกแบกเลยปั๊มไปเลย แบกเลย ตอนนี้ก็ วัวได้เอาไปที่ผูกเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูนะครับว่า มันมายังไงนะครับมันหลุดออกจากบ้านนะครับเลี้ยงบ้านนี้เลี้ยงทั้งช้างเลี้ยงทั้งวัวด้วยนะครับ เออตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูตรงนี้ครับมุมนี้ครับมุมมุมตรงนี้ หลุดมายังไงไม่รู้ดีนะช้างเขาไม่ทำเอา เมื่อกี้ก็บุญคลองบุญคลอง บุญคลองผูกตรงนี้นี่ นี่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 บุญคองโอ้โห โอ้โหดีนะไม่โยโยนปลาดินใส่ บุญคองอยู่ตรงนี้เอง มาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ นี่มาซ่อนอยู่ตรงนี้ มาซ่อนอยู่ตรงนี้ บุญคองนี่บุญคอง เนี่ย มันมันมันตัดออกมาทางนี้นะ ดีนะช้างไม่ทำเอาเชือกนู้นก็ ดุด้วยนู่นมองไปทางนู้นเป็นช้างงา ช้างพาย ข้างบุญคองทำอะไร โอ้โหบุญคอง เล่นน้ำฝนน้ำบุญคอง ก็หลังจากที่เราไปดู คนจับวัวเสร็จนะครับเราก็มาดูนะครับตอนเด็กนักเรียนเข้าโรงเรียนนะครับ พ่อกวนนะครับ เขาทำอะไรกันทำกับข้าวนะครับ
เครื่อง เครื่องเต็มหม้อพอดี มากินก้อยปลาด้วยครับ
ก้อยจักตัวนี่
ผู้เดียวผมพ่อตัวซ้ำเพิ่มตัว
ก็ได้หลายเถอะ
หลายดีตัว หลายเลยเพื่อนก็ปลาอะไร ปลาปลาที่เขาจิ้มจุ่ม ปลาดู เดี๋ยวค่อยบางๆเขาจิ้ม
อันนี้ปะ อันนี้ปลาคอว่าแม่นติ
เป็นปลาโค
ใหญ่มาหอดแล้ว
มีเงินสีจิ้มเส้นมันเนาะ เออ โอ้โห หวานหวานหวานพอดีเลยว่าหวาน
เออมันขึ้นประกันกีแล้วมันขึ้น
หวานทอดก็เป็นหวาน
โอ้หวานเลยเหรอ
ทอดจุ่มกิน ครับ
อันนี้อันตัวนี้สิก้อยใช้ใช้ต้มเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดติไม่ใช่สิ
ต้มกำลังข้างหมอ
อืม
ใครเขาก็เดี๋ยวท่วงกันสมบัติเขาหมด
เจ้าคือสิมาโกรธแท้ถ่ายไลฟ์สดขายของนางแม่มึงมึงเพิ่นนางแม่ เจ้าคือ
คารวะค่าเดียวนี้ คารวะค่าเดียวนี้
มีคนใจเจ็ดจะจอติ
ผู้เพิ่นกระจองมาหาที่ข่อยจ้องข้างเทิงนะคะจะจ้องข้างล่างผู้ว่าข้างล่างนี่น่าจะเที่ยวปิดไฟนะ มันเปิดไม่ได้ค่ะ
โอ
กลัวมัน้ดัง
มันคือเงียบใช่ป่ะนี่ ปนังปะทะธรรมะใหญ่ใช่ป่ะนี่ คือบ่คือบ่ให้เลขรถเจ้า ฮะ ให้เจ้าเจ้าคือบ่ให้เลขรถ นั่งปัดคนให้เลขเว้ย โอ้
โอ้ยอย่าว่ากับพี่แก คนอื่นเขาออกคุณละหลายบาท แต่ของออกให้เขาพันเดียวละว่าของสมบัติทุกชิ้นต้องเป็นของฟางคนเดียวมันว่าหลานสาวเจ้า ต้องเอาหมด
โอ้ย เลื่อนรักครับบี บอกเป๋ เป๋สวัสดีครับ เฮ้ยก็มาดิครับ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 โอ้โหเอาของมาใส่ปากข่อยนี่ปฏิบัติเนาะ เอาเร็ว ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้เป๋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  เป๋ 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 เป๋ยาเป๋ โอ้เป๋ยังซ่าอีก ขอเสียงนะเป๋ เสียง
ตาก็เด้อจ้า
เสียง เสียง
ฝากมาว่าสุ
เฮ้
รักยา
สวัสดีครับ
ให้น้องดาวหน้าที่เหลือแบ่งกัน
เฮ้ ใส่เสกใส่อีกมันมันจะของเดี๋ยวไปไปเล่นกับน้องดาวเดี๋ยวนี้ สั่งบ่ได้เลยตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับผม วันนี้นะครับคลิปวันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศพ่อควานนะครับชาวควานช้าง ตามหาวัวผมว่าติดตามหา ช้างว่าแต่ช้างหลุด <laughs> ที่ไหนได้ เป็นวัว <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ